ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่เจ็ดเดือนมีนาคม ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงยอมให้เราเป็นผู้ช่วยเจ้าให้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้ ลูกเอ๋ย ความท้าทายของแต่ละวันก็ใหญ่เกินกว่าที่เจ้าจะรับมือได้โดยลำพัง กำลังของเจ้าเอง และเจ้าก็รู้ดีว่าเจ้าไม่อาจพึ่งพาในกำลังหรือความสามารถของตัวเองได้ สิ่งนี้นำไปสู่ทางเลือกสองทาง นั่นคือเจ้าสามารถเลือกที่จะดื้อรั้นและเดินไปตามลำพัง หรือเลือกที่จะเดินไปด้วยกันกับเรา ด้วยใจถ่อมและพึ่งพาในเรา แท้จริงแล้ว ทางเลือกทั้งสองทางนี้มีให้เจ้าเลือกเสมอ แต่ความยากลำบากช่วยให้เจ้ามองเห็นมันได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นจงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง เมื่อเจ้าต้องพบกับการทดลองใจต่างๆ สิ่งเหล่านี้เป็นของขวัญจากเรา เพื่อเตือนให้เจ้าพึ่งพาในเราแต่เพียงผู้เดียว อาเมน และก็พระวจนะของพระเจ้านะครับ ก็ได้กล่าวไว้ในสดุดีบทที่ หกสิบสาม ข้อที่เจ็ดที่แปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เปรมปรีอยู่ในร่มปีกของพระองค์ จิตวิญญาณของข้าพระองค์เกาะติดอยู่ที่พระองค์ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ชูข้าพระองค์ไว้ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สองที่สามได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง อาเมนนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับกำลังและเลือกในวิถีทางที่ถูกต้อง วันนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณผู้ฟังนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ที่ได้พบเธอ เธอคือกำลังใจ ที่อยู่เคียงข้างกัน ที่ริมน้ำฉันจะนอนลง ในความรักที่เธอโอบกอดไว้ ถึงหุบเขาความตายน่ากลัวเท่าไรรู้ว่าเธอ